สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ DIY ง่ายนิดเดียวมาพร้อมกับน้องแก้วมังกรนะคะ กระปุกออมสินนะคะ จากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ เราอย่าทิ้งนะคะ มีคุณค่าด้านในนี่ค่ะ กลไกง่ายๆเหมือนเดิม หนังยาง แล้วก็ไม้1ชิ้นนะคะ แล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ด แล้วก็เจาะรูกันง่ายๆนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ราคาพี่นุชก็จะวางลองดูนะคะ ดูสิคะว่าวันนี้จะกินเหรียญได้ไหมคะ นี่ค่ะ ต้องเข้าไปลึกนิดนึงเพื่อโดนกลไกแล้วก็เก็บลงไป เพิ่มความสนุกสนานในการเก็บออมนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ให้น้องๆเล่นกันได้นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาวาดรูปตกแต่งให้สวยงามตามที่เราชอบ วันนี้เราเป็นแก้วมังกรนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ นี่ค่ะ เราติดตามผลงานได้นะคะ ติดตามผลงาน DIY ของพี่นุชได้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจกันให้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ